อ้าว ทำไมมันดูหน้าใหญ่ๆ อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอนก็อยู่กันที่ ด้านหลังนะคะ อยู่โรงแต่งค่ะ วันนี้ก็มาดูรถหล่อๆนะคะ ก็เป็นสุลต่านนี่แหละ แล้วลูกค้าเนี่ยก็อยากเห็นค่ะ ให้อยากให้แอนมาไลฟ์สดให้ดูนะคะ แอนก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ เสียงเข้าไหมเอ่ย ไม่แน่ใจ เข้าไหม โอ้วันนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจนแบบว่าหัวเอ้าเลยอะ ถ่ายเลยเหรอคะ มา เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามาก่อน อุ้ยหัวเปียก หัวเปียก หัวร้อน เหงื่อออกเพียบเลย วันนี้มาเร็วหน่อยนะคะ ก็ <laughs> มาอัปเดตรถให้ลูกค้าดูค่ะ ก็เลยแบบว่าได้มีโอกาส สวัสดีค่ะ ได้มีโอกาสก็มาไลฟ์สดให้พี่ๆได้ดูเลยนะคะ พร้อมกับแอนทำงานไปด้วยกัน <laughs> สวัสดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้แอนด้วยนะ วันนี้แอนก็มาอัปเดตรถหล่อๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เมื่อวานส่งไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้มาอีกหนึ่งคันที่เขาแต่งหล่อแบบจัดเต็ม ใส่บันไดไฟฟ้าด้วยนะ ใส่บันไดไฟฟ้าเนี่ยคือแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไร เปิดแล้วแบบว่ามีคนมาต้อนรับอ่ะ มันเป็นแบบ feeling ที่ลูกค้าหลายคนนะอยากใส่ค่ะลูกค้าหลายท่านก็อยากใส่เพราะว่าแบบว่าตัวบันไดไฟฟ้าเนี่ยคือถ้าเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ คนที่ออฟโรดเนี่ยส่วนมากเนี่ยคือมันจะแบบพับเก็บให้แล้วมันไม่โดนแบบว่าเกี่ยวกับหญ้าหรือต้นไม้หรืออะไรที่มันแบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนลากอ่ะเหมือนลาก เหมือนลากขี้หญ้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าบางท่านก็เอาไปออฟโรดจริงๆออฟโรดเนี่ยคือ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบว่าเอาไปลุยหน่อยนะคะนี่เดี๋ยวแอนจะให้ดูให้ดูหน้าตาของเขานะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตกลับด้านหลังก่อนนะนี่อันนี้คือแบบว่าเป็นรุ่น Everest Sport เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าค่ะ นี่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  คันนี้นะคะเป็น Everest Sport เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ ก็ใส่เป็น ชุดแต่งนะคะ ใส่ชุดแต่งแล้วก็ใส่ล้อล้อแม็กเบรกใส่คือแบบจัดเต็มมาก ใส่คือจัดเต็มมากๆค่ะ เป็นสีเขียวจี๊ดมะนาวแบบนี้เป็นสียอดฮิตอีกแล้วนะคะ เป็นชุดแต่งคืออันนี้เป็นชุดแต่งหน้าใหม่ ชุดแต่งหน้าใหม่นี่คือหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ อาจจะเห็นแล้วก็มีหลายท่านก็อาจจะเห็นอยู่แล้วนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอ็มขอบคุณนะคะ เสียงชัดไหมอะคะพี่เอ็ม น่าจะชัดเลยเนาะ ก็แอนอะก็เลยแบบว่าให้มาดูว่าเขาใส่แต่งเนี่ยคันนี้ค่ะ ก็เป็นคันของพี่พี่บาวนะคะ อันนี้เป็นคนใต้เนาะเป็นคนใต้นะคะ ก็พี่บาวเนี่ยก็เลยแบบว่าใส่ชุดแต่งแบบว่าเขาอยากได้นะหน้าคล้ายๆแมดแม็กนะเห็นปะหน้าคล้ายๆแมดแม็กมันก็เลยดูทรงแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอ่าที่เป็นแมดแม็กจะเป็นกรงเล็บอ่าเหมือนเขี้ยวเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้นะคะเหมือนเขี้ยวเล็บไหมเนี่ยตัวเนี้ยคือมันเป็นคล้ายๆแบบสไตล์แบบว่าเขี้ยวเล็บอะเหมือนกรงเล็บอะค่ะก็เลยแบบว่าใส่หน้าตัวนี้เข้ามานะคะหน้าก็จะดูดุหน่อยแล้วบวกกับใส่ชุดแต่งนะคะของเขาเป็นเซตเลยชุดแต่งนะคะใส่กระจังใหม่แล้วถ้าเกิดว่าพี่ๆหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับหน้านี้เนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าใหม่หน้าใหม่เนี่ยลูกค้าหลายท่านก็อยากจะได้แบบว่า Ford เนาะแล้วก็เป็นหน้าแรนดอมค่ะหน้ากระจังวิกเตอร์แต่เนี้ยหน้าเป็นหน้าไรเดอร์ก็คือเป็นหน้าแบบซี่ เขาเรียกเลยนะ ซี่เหมือนกรงเล็บมังกรเอ้ยใช่ค่ะพี่เอ็มซี่ซี่เหมือนกรงเล็บมังกรแล้วเขาใส่มาเนี่ยก็คือแบบว่าใส่เป็นแบบว่าหล่อๆเลยนะคะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้านี้เนาะเพราะว่าหน้านี้ก็คือแบบว่ากำลังฮิตเลยนะคะกำลังมาแล้วด้วยอีกอย่างหนึ่งลูกค้าเนี่ยหลายคนเขาชอบแบบว่าที่หน้าเป็นหน้าวิกเตอร์นะคะหน้ากระจัง Ford หรือหน้าเป็นหน้าแรนดอมเป็นหน้า ซี บี เอ็ม นั่นเองนะคะคือถ้าเกิดรุ่นเนี้ยอ่าลูกค้ายอดฮิตตรงที่ว่าลูกค้าชอบแบบว่าเอามาแต่งหล่อๆกันนะคะแล้วคันนี้นะคะเป็น Everest Sport เนี่ยราคาหนึ่งล้าน สวัสดีค่ะราคาหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทเขาสีตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะเป็นสีขาวมุกนะคะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองจะเป็น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะไม่รวมแต่งนะสำหรับพี่ๆคนไหนอยากจะได้แต่งแบบ เขาเรียกจัดเซ็ตจัดทรงแบบนี้เลยจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะลองมาดูก่อนได้ลูกค้าเนี่ยเห็นหลายคนแล้วอยากจะแต่งหล่อๆนะคะแต่ว่าด้วยการที่ลูกค้าบอกว่าเอ๊ะงบประมาณไม่พอและอยากจะเอาแต่งแค่เบาๆก่อนนะคะสามารถแต่งเบาๆก่อนได้เลยแล้วค่อยมาแต่งทีละนิดทีละหน่อยนะคะประกอบวันนี้ค่ะ แต่งทีละนิดทีละหน่อยได้เลยเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราไม่ใช่ว่าจะใส่จัดเต็มแบบว่าเฮ้ยทีเดียวก็ได้นะคะอันนี้คือแบบว่าใส่เบรกเนี่ยเห็นปะเขาเรียกว่าอะไรนะสีจี๊ดจี๊ดสีเขียวจี๊ดมะนาวแบบนี้นะคะใส่เบรกเข้าไปใส่ด้านหน้าเนี่ยสี่ร้อยสิบมิลนะคะด้านหลังจะอยู่ที่ ใส่อ่าด้านหลังจะสี่ร้อยนะคะลูกค้าส่วนมากเนี่ยเลือกได้เลยว่าจะเป็นเบรกสีนี้หรือจะใส่ดิจานเท่าไหร่นะคะโดยปกติแล้วลูกค้าแอนก็จะแนะนำให้ใส่ประมาณสี่ร้อยแล้วคันนี้เขาใส่ชุดเซ็ตโหลด Profender มาแล้วเรียบร้อยค่ะใส่ชุดเซ็ตโหลด Profender เนี่ยคือมันมีตัว sub tank นะคะอันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปเลยที่ลูกค้าใส่เข้าไปเป็นรุ่นตัวท็อปเลยค่ะใส่ตัวชุดโหลด Profender sub tank ปรับแปดนั่นเองไอตัวปรับแปดเนี่ยจะอยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะเห็นปะตรงนี้คือเป็นตัว sub tank ที่สามารถปรับความนุ่มได้เลยจะปรับความนุ่มแบบไหนแอนอาจจะเซตค่าไปให้ประมาณ สาม สี่ หรือถ้าบางท่านอาจจะอยากได้นุ่มกว่านี้ก็สามารถปรับเซตได้เหมือนกันถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยลูกค้าต้องลองปรับเซตดูก่อนว่าลูกค้าชอบความนุ่มแบบไหนบางท่านอาจจะชอบความนุ่มบางท่านอาจจะชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรนะให้มันแข็งอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะไม่ชอบแบบยวบย้วยไม่ชอบให้มันแบบเขาเรียกอะไรเวลานั่งรถแล้วไม่เมาอะไรประมาณนี้นะคะลูกค้าก็เลยแบบว่าจะไปปรับเนี่ยถ้าบอกแอนนะคะให้ปรับประมาณไหนแอนจะปรับให้แล้วก็เดิมจากที่เขาปรับมาให้นะคะเซตมาให้ก็คือจะเป็นแบบว่า ปรับเซตมาจากโรงงานเนี่ยคือโดยปกติเขาจะปรับกันประมาณสี่นะคะ ปรับประมาณสี่หรือห้าประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันนุ่มกว่านี้ก็ลองปรับลงอีกนิดนึง หรือถ้าจะแข็งนะคะ สามารถปรับขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยก็เป็นก้านลายยอดฮิต ก้านลายเขากว้าง ก้านลายนี้ก็แบรนด์ยอดฮิตเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบรนด์ยอดฮิต ลายยอดฮิตค่ะ แล้วลูกค้าใส่เนี่ยยางเป็นยางโตโยเป็นตัว Open Country นะคะ เป็น เอ ที ลูกค้าใส่ยาง เอ ที กับ อาร์ ที เนี่ยเยอะมากนะคะ ใส่ สองเจ็ดห้า หรือ สองหกห้า สามารถจับ fitment หล่อๆเนี่ยเอาแบบ fitment ที่ลูกค้าชอบได้เลย คันนี้เขาโหลดลงประมาณ สอง นิ้วนะคะ โหลดประมาณโดยประมาณนะที่แอนแนะนำอ่ะ หนึ่ง หนึ่งมันจะมี หนึ่ง นิ้วใช่ไหมคะ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า แล้วลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นตัว สอง นิ้ว แต่ถ้าเซ็ตหล่อๆเลยนะคะ แนะนำเลยว่าให้เป็นตัวประมาณโหลดประมาณ สอง นิ้ว สอง นิ้วกำลังสวยเลยค่ะ ลูกค้าใส่กันเยอะนะ แล้วก็ชุดโหลดเนี่ยเขาจะโหลดกันประมาณโดยประมาณนะคะ หนึ่งจุดห้า ไม่ หนึ่งจุดห้า ก็ สอง นิ้วไปเลยนะคะ อันนี้ยางนะคะเขาใส่ยางเป็น สองหกห้า นะคะ แก้มยาง ห้าสิบ จะดูแบบว่าให้มันดูแบบหล่อๆนะคะ มันจะไม่เต็มซุ้ม มันจะไม่ดุมากนะคะ ถ้าอันนี้คือด้านข้างเนี่ยเขาจะไม่ดุมาก แต่เขาใส่สีเขียวจี๊ดมา อันนี้คือแบบหล่อเด่นลงตัวมาก แล้วลูกค้าใส่กันเนี่ยโหยอดฮิตมากๆสำหรับคนที่ขับรถเร็ว แอนแนะนำเลยนะคะว่าถ้าอยากจะขับรถเร็วแล้วอยากจะได้เบรกที่มันหนึบยิ่งกว่านี้ เดิมถามว่าดีไหมดีค่ะ ดีนะคะ เดิมอ่ะเบรกเดิมของเขาดีอยู่แล้ว แต่มันจะไม่ได้หยุดเลยนะคะ มันจะถลายเลื่อนไปอีกนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวนี้เข้ามา มันจะหนึบ มันจะเขาเรียกย่นถนนเบรกทีถนนย่นอ่ะ มันจะย่นการเบรกลงมาค่ะ จากที่เราปกติเบรกเรานะคะ จะเบรกประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัวนี้ใส่เข้ามาเขาจะย่นระยะการเบรกมาปุ๊บ คือมันจะเหลือน้อยกว่าที่เราไม่ได้ใส่เบรกนะคะ ลูกค้าเนี่ยเลยอยากจะซื้อช่วงล่างกันเยอะมากๆ ซื้อช่วงล่างกันเยอะมากๆ พอเขาใส่เบรกเข้ามาเนี่ย ลูกค้าเนี่ยก็เลยถึงบอกว่าลูกค้าเนี่ยเป็นคนขับรถเร็ว เอ้ยขอแอนขออนุญาต เป็นคนหลับขับรถเร็วนะคะ ก็เลยบอกว่าอยากจะใส่เบรกเข้าไปด้วยนะคะ ใส่ชุดเซ็ตโหลดมาด้วย พี่อยากเพิ่มความหนึบ เอาง่ายๆว่าพี่ซื้อช่วงล่าง ซื้อความปลอดภัย แล้วที่แอนบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์นี่ ตรงนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวแอนจะเปิดให้ดูนะ นี่ใส่บันไดไฟฟ้ามาเขาก็จะมีนี่เลยค่ะ เห็นปะ เป็นบันไดไฟฟ้าที่เขาแบบว่ายืดมาเขาเรียกอะไรเสด็จมาต้อนรับ <laughs> เสด็จมาต้อนรับนะคะเบรก อ๋อเบรกเบรกหนึบขึ้นใช่ค่ะเบรกเบรกหนึบขึ้นครับ ใช่ค่ะ แล้วก็อันเนี้ยเบรกเนี่ยติดเบรก <laughs> อันนี้นะคะเป็นบันไดไฟฟ้าที่ลูกค้าใส่แต่งเพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้คือลูกค้าสามารถที่จะใส่ติดตั้งเพิ่ม หรือถ้าเกิดว่าบันไดเดิมๆของเขาจะไม่ใช่แบบนี้เนาะบันไดเดิมๆของเขามันจะเป็นแบบว่าโดยปกติทั่วไปมันเป็นก้านออกมานะคะ แล้วก็อันเนี้ยลูกค้าใส่แต่งเพิ่มเข้าไป บอกว่าอยากให้มีคนมาเสด็จต้อนรับนะคะ <laughs> พอเวลาเปิดประตูปุ๊บก็มีคนมาต้อนรับ แต่เวลาปิดนะคะอ่ะดูนะคะ เวลาปิด นี่เขาจะพับเก็บให้เลย นี่เห็นปะเขาจะพับเก็บให้เลยอ่ะโหคือแต่งรถเนี่ยคือแบบว่าจัดเต็มกันมากๆเลย โอ้ก็ถือว่ายอดเลย สุดยอดเลยนะคะ ลูกค้าแอนอ่ะคือแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเป็นคนชอบแต่งรถกันเยอะนะ คือชอบชอบแต่งรถกันเนี่ยนะที่นี้คือแบบว่าแต่งคือใส่เบรกใส่ชุดโหลดใส่แล้วแม็ก ใส่ล้อแม็กนะคะ แล้วก็เนี่ยใส่บันได <coughs> เออ เขาทำกับข้าวแล้วกลิ่น <laughs> กลิ่นอะไรนะกลิ่นกะเพรามาเลยอ่ะเขาทำเขาทำกับข้าวแล้วมันกลิ่นไออ่ะมันเข้า <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อะไรส่วนมากถ้าเขามีเงินเขาแต่งรถเป็นเขาจะเอาเงินไปแต่งกับช่วงล่างครับเขา ตัวรถเขาจะไม่ค่อยแต่งกันครับใช่ค่ะส่วนมากเนี่ยตัวรถอะบริเวณรอบตัวรถนะคือชุดแต่งเนี่ยอันนี้คือเขาใส่เป็นพอเป็นพิธีนะคะแต่ถ้าช่วงล่างเนี่ยแอนต้องแจ้งว่าลูกค้าซื้อช่วงล่างเนี่ยเขาซื้อความปลอดภัยกันหมดนะคะเพราะเพราะคนที่ที่ลูกค้าแบบว่าลูกค้าแอนนะคะลูกค้าแอนก็คือแบบว่านิสัยรวยเนี่ยเขาจะซื้อช่วงล่างกันซะส่วนใหญ่เพราะถ้าช่วงล่างช่วงล่างเราไม่ firm อ่ะอันนี้คือเราไม่รู้ว่าอะไรที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เนี่ยลูกค้าล่าสุดแอนที่เพิ่งมาคุยนะคะก็คือแบบว่าอันนี้หลับใน แล้วไม่ได้คาด belt ด้วยอันนี้คือความปลอดภัยเนี่ยคือลูกค้าต้องต้องบอกว่ามัน save ความปลอดภัยได้เยอะมากๆเขาอะคือไม่ได้ขับแบรนด์แบรนด์นี้นะไม่ใช่ของ Ford นะคะแต่ลูกค้าขับอีกแบรนด์หนึ่งแล้วเขาบอกว่าโหพี่หลับในคือคือเหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรอะมันไม่มีโหมดไอตัว keeping lane อะเนาะด้วยความที่เขาอะกลับบ้านแล้วคือไปไซต์งานอะค่ะไปดูงานไปเก็บงานแล้วคือขับรถเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเขาพูดกับแอนเนาะว่าคือพี่อะง่วงนอนมันน่าจะเพลียด้วยความแดดด้วยอะไรด้วยอะค่ะมันก็เลยแบบว่าทำงานดึกกลับดึกด้วยเขาอะหลับในแล้วเกิดอุบัติเหตุค่ะพอเกิดอุบัติเหตุทีนี้ มันเหมือนแบบว่าทำให้เขารู้สึกได้เลยว่าเขาไม่เอาแล้วแบรนด์นี้เขาขอขายคืนแล้วก็มาเนี่ยเพิ่งเพิ่งจองกับแอนมานะคะเป็นเอเวอเรสต์เป็นเอเวอเรสต์นี่แหละแล้วก็อ่ามีคันหนึ่งที่เขาจะจองก็คือเป็น Raptor คือเขาจองสองคันแหละเขากำลังลังเลว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนดีแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบว่ากำลังลังเลว่าจะเอาเป็น Raptor ดีไหม <laughs> จะเอาเป็นเอเวอเรสต์ดีไหมเพราะว่าอยากแต่งเหมือนกันนะคะถามว่า Raptor เขาแต่งไหมจริงๆแอนก็ไม่ค่อยอยากให้เขาแต่งเยอะนะเพราะถ้า Raptor เนี่ยคือช่วงล่างดีทุกอย่างทุกส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คนะคะล้อของเขาล้อเป็นล้อฟอร์ดด้วยคือถ้าจะให้แต่งเนี่ยแอนก็อยากให้ลองขับ feeling เดิมก่อนมันจะไอ้นี่กว่านะคะ ฟังก์ชันของเขา Raptor คือมันให้มาครบอยู่แล้ว ถ้าเป็นผมผมก็เน้นช่วงล่างจริงๆค่ะพี่เอ็มเพราะลูกค้าส่วนมากจะเน้นช่วงล่างกันเยอะมากๆเพราะว่าตอนนี้คือถ้าเอาจริงๆเลยจะซื้อจะซื้อรถสักคันนึงเนี่ยช่วงล่างสำคัญสุดละลูกค้าที่แอนบอกนะเพราะว่าเขาก็พูดอยู่ว่าช่วงล่างสำคัญอยู่เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะใช้ฟอร์ดอยู่ค่ะแล้วเขาอ่ะก็เลยบอกแอนว่าไม่อยากให้มันมีแบบว่าอะไรนะอะไรอุบัติเหตุแบบนั้นอีกเขาไม่เอาแล้วกลัวเขาบอกเขากลัวเลย <laughs> คือด้วยความที่คนขับรถกลางคืนนะคะเขาทำงานไปด้วยนะคะแล้วก็เหมือนแบบว่า เขาเรียกอะไรนะเหมือนทำงานดึกอะแล้วกลับดึกอะอ่ามันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันง่วงนอนนะคะแล้วก็เพลียยิ่งแดดร้อนๆอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแดด คือแบบแดดตอนนี้ร้อนมากๆแดดร้อนมากๆแดดร้อนจนแบบว่าโอ้โหคือเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะร้อนไปถึงไหนเมื่อวานฝนตกวันก่อนฝนตกวันนี้มาอีกแล้วไม่รู้ว่าจะจะเอาเอา feeling ไหนมาใช้และตอนนี้ปรับตัวไม่ทันปรับสภาพอากาศไม่ทันนี่เห็นไหมโอ้ผมเปียกมากๆคือแบบว่าหัวฉ่ำขนาดมาคุยนะคะอันนี้เวลาแค่ที่แอนไลฟ์สดเนาะประมาณสิบนาทีอันนี้แอนอยู่โรงแต่ง นี่แอนอยู่โรงแต่งเห็นไหมคะ อันนี้อยู่โรงแต่งนะคะก็อยู่โรงแต่งกันก็มาไลฟ์สดกันหลายคนมากๆนะคะแล้วก็พี่ๆเขาก็มาทำงานมาอัปเดตรถให้กับลูกค้าหูยคือแบบร้อนจ้าเลยตอนนี้แอนก็เลยรู้สึกแบบว่าหูอากาศหัวร้อนมาก <laughs> เหมือนเหงื่อเต็มหัวเลยอะแต่เอาจริงๆก็อยากจะไปเดินดูแบบด้านนอกเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่ไหวแล้วเหมือนจะต้องมาอีกทีช่วงเย็นค่ะเพราะว่ามันแดดมันร้อนอะคือ น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นลมนะคะยังไม่ได้กินข้าวเลยเหมือนกันเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยอาจจะแบบว่าเดี๋ยวอันนี้แอนจะขอตัวนะคะก็ขออนุญาตนะคะลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นมาต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยแอนจะมาให้ดูกันเนี่ยตอนเย็นจะเยอะกว่าเพราะว่ารถเราเนี่ยเราจะได้เห็นแบบว่าเยอะมากๆเพราะว่าบางคันเนี่ยเขาแต่งเสร็จแล้วนี่เขาจะเอาจอดตรงนี้ เห็นไหมคะอันนี้คือเขาก็เริ่มจะเอาออกไปจอดข้างนอกนี่แล้วมีด้าน <laughs> เขาก็จะมาจอดกันตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็นี่ตรงนี้ค่ะนี่นี่นี่อันนี้คือเขาจอดกันอยู่นะคะอันนี้คือเดี๋ยวแอนจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีช่วงเย็นเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงอะค่ะไม่มีผิดพลาดตรงไหนแอนก็จะมาลงคลิปยังไม่ได้ลงคลิปเลยอะไม่มีเวลาลงเลยกำลังดูรถให้กับลูกค้านะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ขออนุญาตขอตัวแบบลงเร็วหน่อยนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมาพูดคุยกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาทักทายพี่ๆใหม่ นะคะก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะอยากจะได้รถเอเวอเรสต์ที่แบบหล่อๆนะคะอยากจะแต่งหล่อๆแบบนี้อยากจะออกรถแล้วแต่งหล่อออกจากโชว์รูมนะคะสามารถที่จะใส่ด้วยมาหาน้องแอนได้เลยนะคะที่ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปดหรือจะทักแชท หรือจะทักแชท แอด Line ก็ได้นะคะก็เดี๋ยวแอนจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ถ้าพี่ๆคนไหนอยากได้นะคะก็สามารถจองเข้ามาที่น้องแอนได้เลยแต่งหล่อๆให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย